สวัสดีครับ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2567 ผมกับคุณยุกเยก ก็ได้พากันไป ตามสถานีต่างๆ สถานีรถไฟต่างๆ ในเส้นทาง จากหัวลำโพงไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ไปทางด้านของ อรัญประเทศนะครับ ในคลิปนี้ในตอนนี้นะครับ ก็จะพาท่านจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทรา ไปทางด้านของอรัญประเทศ ในคลิปนี้ก็จะผ่านโพรงอากาศ สถานีบางน้ำเปรี้ยว ชุมทางคลอง 19 และ คลองสถานีอยู่รถคลอง 21 นะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นจุดที่ อับสายตาหรือว่า อับ การรับรู้ของประชาชนโดยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ที่สถานีชุมทางฉะเชิงเทรานั้น เมื่อรถมาจากทางด้านของหัวลำโพงมาแล้วมาถึงฉะเชิงเทรา ถ้าไปทางทิศใต้ใช้คำว่าทิศใต้แล้วกันนะครับ ก็จะไปทางจุกเสม็ด ถ้าไปทางทิศตะวันออกก็จะไปทางด้านของอรัญประเทศ เอาละครับ วันนี้เราจะไปทางด้านของอรัญประเทศ ตรงฉะเชิงเทรานั้นนะครับ เป็นชุมทางแล้วก็จะมีสถานีอยู่รถ8 ริ้ว ตรงใกล้ๆกับสถานีตรงนั้นก็จะมีแม่น้ำบางปะกง มีตลาดบ้านใหม่ มีคลองท่าไข่ มีประตูเรือสัญจร ท่าไข่ ซึ่งประตูเรือสัญจรเนี่ยที่ท่าไข่เนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์ แล้วผมได้จัดทำเป็นคลิปเรื่องทางเรือสัญจรไว้ประมาณ 40 กว่าคลิปนะครับ ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปในคลองท่าไข่ คลองท่าไข่นั้นก็จะเป็นคลองที่คลองประเวศบุรีรมย์มาบรรจบ คือขุดคลองต่อจากคลองพระโขนงมาถึงคลองท่าไข่ ตรงนี้เขาเรียกคลองประเวศบุรีรมย์ ปลายคลองนั้นส่วนที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานั้นก็คือคลองพระโขนง ปลายคลองที่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนั้นก็คือคลองท่าไข่ และตรงนี้ยังมี คลองเนื่องเขต ตลาดเนื่องเขต ตลาดเปงมักเยอะแยะเลยนะครับเอาละครับท่านตามไปดูได้นะครับ ตอนนี้ และสำหรับของที่สถานีรถไฟ ชุมทาง ฉะเชิงเทรานั้นนะครับ ถ้าจะไปทางโพรงอากาศนั้นจะต้องข้ามคลองท่าไข่นะครับ มีสะพาน ข้ามคลอง และสะพานนั้นก็จะเป็น2ช่องทางรถสวนกันได้ รถไฟสวนกันได้นะครับ ผมก็พายเรือลอดใต้สะพานนี้ไปแล้วนะครับ ชุมทางฉะเชิงเทรานั้น ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะอ่อนนุ่มนะครับ อ่อนนะครับ พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ชายทะเล ซึ่งไม่ใช่พื้นที่ของภูเขา และชุมทางฉะเชิงเทราก็จะมีรถ ที่เป็นรถกู้ภัยแล้วก็เป็นรถซ่อมบำรุงแล้วก็มีตู้สินค้า ก็เตรียมเอาไว้ตรงบริเวณชุมทางนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่จะมีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของ การซ่อมบำรุงนะครับ บริเวณที่ขายตั๋วก็เป็นยุคใหม่แล้วนะครับไม่มี เป็นตารางตาข้าวหลามตัดนะครับ ประชาชนก็แน่นเลยนะครับแน่นสถานีเลย ถึงเวลาที่รถไฟจะมาคนก็จะแน่นพอรถไฟไปแล้วคนก็แทบจะไม่มีเลย จากนั้นผมกับคุณยกแยกก็พากันออกจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราข้ามคลอง ท่าไข่มุ่งไปที่ หยุดรถโพรงอากาศ ก็จะเป็นที่สำหรับหยุดรถให้ประชาชนขึ้นไม่ใช่สถานีรถไฟ มีศาลาที่พักผู้โดยสาร แล้วก็มีความสะอาดพอประมาณ ผมก็เอารถมาจอดนะครับแล้วก็ขึ้นมาถ่ายภาพ บริเวณ ที่อยู่รถโพรงอากาศนะครับ เราถ่ายภาพได้พักเล็กน้อยจากนั้นนะครับ เรากับคุณยกเยก ก็ไปสถานีต่อไป ก่อนจะไปสถานีต่อไปผมถ่ายที่ทางรถไฟให้เห็นนะครับว่าทางรถไฟนั้นล้อรถไฟที่เป็นเหล็กกับ ในส่วนรางนั้นเขาไม่ได้กินกัน เสมอหน้านะครับเขาจะเอียงๆนะครับ จากนั้นเราก็พากันมาที่สถานีบางน้ำเปรี้ยวซึ่งเป็นอำเภอนะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ตั้งอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรา และอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนั้นก็เป็นอำเภอที่เป็นที่ตั้งของประตูน้ำบางขนาก ก็ติดอยู่กับแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำบางปะกงผมก็พายมาแล้วนะครับตั้งแต่กบินทร์บุรีนะครับ แล้วก็บรรจบมาถึง ผ่านจังหวัดปราจีนมาผ่านบางแตนผ่านบ้านสร้างมานะครับจนไปถึง เกาะนกเลยนะครับท่านตามไปดูเลยครับระยะทางประมาณ100 กว่ากิโลเมตรตามแม่น้ำบางปะกง และแม่น้ำอีกแม่น้ำนึงที่สำคัญคือแม่น้ำนครนายกก็เข้ามาบรรจบกับแม่น้ำบางปะกง นะครับ ตรงบริเวณบางแตนนะครับเอาละครับตามดูได้นะครับ พายเรือทั่วไทยนะครับ สถานีบางน้ำเปรี้ยวนี้ก็เป็นสถานี ที่ไม่ค่อยจะมีผู้คน มาใช้บริการมากเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่ามันเป็นชุมชนที่ห่างไกลนิดหนึ่งเป็นชุมชนที่ไม่ใช่ในเมืองนะครับ แต่ว่าสถานีทางด้านของด้านในนะครับด้านในนั้นจะมีผู้คนมา ใช้บริการมาก จากสถานีบางน้ำเปรี้ยว คุณยกเย่ก็พาผมมาที่ชุมทางคลอง19คลอง19นี้ก็คือคลองรังสิตคลอง19ซึ่งเราจะคุ้นเคยกันเฉพาะคลอง16แล้วหายไปเลยนะครับ แต่คลองรังสิตนั้นมีถึงคลอง33 34นะครับ เอาละครับผมพูดที่ชุมทางคลอง19ก่อน ชุมทางคลอง19นั้นนะครับเมื่อ รถวิ่งมาแล้วเนี่ยถ้าตรงไปนะครับก็จะไปทางด้านของ อรัญญประเทศ นะครับแต่ถ้า มีทางรถไฟแยกไปทางขวาถ้าแยกไปทางด้านทิศเหนือนะครับ ก็จะไปทางองครักษ์ต่อไปวิหารแดง ก็ไปถึงอุโมงค์พุทธฉาย แล้วก็ไปสถานีบุใหญ่แล้วเข้าไปที่แก่งคอยเป็นชุมทางแก่งคอยต่อเชื่อมออกไปทางด้านของบัวใหญ่ออกไปทางด้านของนครราชสีมาหรือจะย้อนกลับออกไปทางภาชีอยุธยาเข้ากรุงเทพก็ได้นะครับนั่นแหละครับก็คือ สถานี ไปทางด้านของ องครักษ์นะครับ ชุมทางคลอง19นั้นคลอง19นั้นนะครับ เราจะคุ้นเคยกับคลอง16คลอง16จะลงมาถึงบริเวณคลองแสนแสบ แล้วจากนั้นนะครับก็จะเป็นคลอง17ลงมา คลอง17ลงมานี่นะครับแนวคลอง17เนี่ยนะครับไปทางทิศตะวันออกนะครับไปบรรจบกับแม่น้ำ นครนายกเนี่ยจะเป็น คลอง18 19 20 21 22 23 24ถึง24นะครับที่คลองนั้นมุ่งไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งคลอง16คลอง1ถึงคลอง16นั้นจะเป็นคลองที่มุ่งมาจากทางด้านเหนือมาใต้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่จุดจอดรถคลอง21นะครับนั่นแหละคลอง21นะครับก็เป็นจุดจอดรถท่านสังเกตเห็นไหมครับว่าเขาจะมีการเผาหญ้านะครับอันนี้ก็ คงเป็นเรื่องของการเผาหญ้าแต่ว่า มันน่าสังเกตนิดนึงก็คือถ้าเราเอารถไปจอดนะครับที่บริเวณข้างๆทางรถไฟเห็นว่าเป็นที่ล่างๆหรือว่าตรงใกล้ๆหญ้าเนี่ย ถ้าไฟมันมาแล้วเราลืมแล้วเราทิ้งรถเอาไว้เป็นชั่วโมงเนี่ยเกิดไฟมันไหม้ขึ้นมามันถึงรถเราได้เลยนะครับ แล้วรถเราพอไฟมาถึงยางล้อก็ลุกน้ำมันลุกโอ้โหไปกันใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจอดรถก็ให้ห่างๆไว้หน่อยกับเรื่องของหญ้าแห้งกองแห้งหรือกองขยะแห้งๆห่างๆไว้นะครับผมก็เห็นประสบการณ์มาผมก็ถ่ายภาพมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้ท่านดูนะครับ นี่ก็คือคลอง21จากคลอง21นั้นเราก็จะมุ่งหน้าไปข้าม แม่น้ำนครนายกนะครับเดี๋ยวสักครู่จะได้ข้ามนะครับช่วงนี้ก็ถึงคลอง21เป็นจุดจอดรถก่อนนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ